สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาตัดยอดบักอึไปแกงครับพี่น้องนี่แต่ยอดใหญ่ๆ มื้อนี้ว่าสิเฮ็ดแกงอ่อมปลาใส่ยอดบักอึพี่น้องเห็นบ่ แต่ละยอดนี่แต่ว่า ก่อนตัดกันนี่แหละ ถ่ายให้พี่น้องเขาเบิ่งนำนะครับผมก็จะตัดเอาประมาณนี้พี่น้องนี่ ซุ่มซุ่มที่เป็นก้านตรงนี้เขาก็ไปเลาะเอาพี่น้องนี่ ยอดบักอึยอดใหญ่ๆงามๆพี่น้องเห็นบ่ ยอดบักอึ กำลังอันนี้อยู่ แต่ว่าที่ใส่ถุงมือที่แรกพี่น้อง เพราะว่ามันคันแต่ว่าก็คันน้ำไหลก็เลยเอาจังซี่เลย นี่พี่น้อง ตัดยอดบักอึไปแกงก็ถือโอกาสไทยพี่น้องเขาเบิ่งนำ แต่ยอดใหญ่ๆยอดบักบวบก็มี เห็นบ่พี่น้อง ก็สิเอา หมดแหละพี่น้องนี่ยอดใหญ่ๆจังซี่เขาก็ไปเลาะเอา พี่น้อง อันนี้ก็เครือบวบๆนี่นี่พี่น้องนี่เป็นดอกน้ำนี่ แต่ว่าเขาจะเอายอดบักอึมื้อนี้ แกงอ่อมปลา เห็นบ่พี่น้องยอดใหญ่ๆเอาโลด เห็นบ่ ว่ามัน เขาเอิ้นนะว่ามันสินิ้วสี่เฮาเบิดละเห็นบ่ ยอดบักอึ คันคนบ่อันนั้นอย่ามาจับเด้อครับมันจะมีขนนี่ แต่ว่าผมมาจับประจำ เห็นบ่พี่น้อง ก็เดี๋ยวอันหาเอาแต่ยอดใหญ่ๆก่อนนะครับ ก็ปลูกไปจังซี่แหละพี่น้องก็พอได้ตัดกิน ปลูกกินยอดครับบ่ได้กินหมากพี่น้อง เห็นบ่นี่ แต่ยอดใหญ่ๆมือกับกล้องก็บ่ไปนำกันบัดนี้ <laughs> พี่น้อง ยอดใหญ่ๆเลย เดี๋ยวอัน ตัดยอดแล้วจังสิ หาเบิ่งดอกมันพี่น้อง ก็สิเอาพอไปแกงนี่แหละ ยอดใหญ่ๆนี่พี่น้อง แต่ยอดใหญ่ๆพี่ นี่ก็มาชนตรงนี้นี่พี่น้อง เป็นยอดใหญ่ๆเลย ปลาบักอึพี่น้อง ก็บ่งามปานใดดอกคือปลูกตามกระเยื่อมนะพี่น้อง แต่ว่าก็พอได้เก็บกิน บ่ได้ปลูกเอาหมากปลูกตัดยอดกิน ดอกก็มีที่พี่น้องนี่ดอก เดี๋ยวจังค่อยเก็บเดี๋ยวผมเอายอดก่อนเห็นบ่พี่น้องนี่ เป็นยอดใหญ่ๆเวลา พี่น้องจะเห็นบ่นี่พี่น้องนี่ยอดใหญ่ๆก็จะตัดไปยังค่อยไปลอก ไปลอกไปอันนั้นสอยมันออกพี่น้อง เป็นยอดใหญ่ๆบ่ พี่น้อง นี่ ยอดบักอื้อนี่ก็ประโยชน์หลายหลายพี่น้องเอ้ย นอกจากกินแซ่บกินหวานแล้วก็ประโยชน์นี่ สุดยอด เก็บยอดกันจังสิค่อย ไปเก็บดอกมันพี่น้อง ใส่ละทางตัดพี่น้อง โอ้ยอดใหญ่อีหลีพี่น้องพี่ ตัวยอดใหญ่ กาจะบ่ถนัดนะพี่น้อง กับ มือหนึงตัด มือหนึงก็จับกล้องถ่ายพี่น้องพี่ยอดที่ข้างล่างพี่ โอ้ยยอดงามเลย พี่น้อง นี่มียอดมีดอกครับ ถ้าถ่ายพี่น้องเขาเบิ่ง จากวางจากเข้านะพี่น้องพี่ยอดนี่ยังสิ แห้งตัดแห้งแตก อาจจะหกนี่นะครับสวนช่วงนี้ บ่มีเวลามา เอาหญ้าเอาหยังมันปานใดเนาะพี่น้องโอ้ดอกพี่น้อง ไปจูมดอกมันข้างล่างก็เต็มเลย แต่ว่าก็สิเอาแต่ยอดมันก่อนพี่น้อง ตัดเอาแต่ยอดก่อน จังสิค่อยมาเก็บดอกทีหลัง พี่น้องก็ เบิ่งไปนำกันครับ หกหกปลูกตังกระเยิ่ม แต่ว่าก็ได้กินคือเก่าพี่น้องพี่ แต่ยอดนี่ไง อยู่ในหกหกนี่แหละยอดนี่ตัดไว้ก่อน พี่อีกยอดหนึงพี่น้อง ตัดไว้ก่อน นี่ไงเลย เอาพี่น้อง โอ้ หลายเลยพี่น้องเนี่ย แต่ยอดนี้ เดี๋ยวผมเอาอันนี้ไปไว้เดี๋ยวผมจะมาเก็บดอกมันนี่ ผมก็ไทยพี่น้องเบิ่งอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง มาตัดยอดบักอื้อไปแกง แต่พ่ออันคลิปหนาเด้อก็ ตัดไปแน่ก็ไทยให้พี่น้องเบิ่งไปพร้อมนะพี่น้อง พ่อบ่ลืมกันเนาะครับ เอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง